你好大家好สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหลอซือบิวนะคะ กับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับการนับตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราซื้อให้ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเลขหนึ่งถึงสิบใช่ไหมคะ วันนี้เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือ อี หนึ่ง เอ สอง สาม สาม สี่ สี่ อู่ ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 สิบนะคะ และวันนี้นะคะเราซื้อก็จะให้หนูฝึกเขียนตัวเลขภาษาจีนนะคะ เพื่อให้หนูนะคะรู้จัก ตัวเลขภาษาจีนและการใช้ข้อมือนะคะ ในการเขียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ ตัวแรกของเรานะคะคือเลขหนึ่งนั่นเอง อี หนึ่งนะคะอ่าเส้นเหิงนะคะ ต่อไป สอง เออมีสองเส้นนะคะ สาม สามมีสามเส้นนะคะ เส้นตรงกลางจะเป็นเส้นสั้นๆนะคะ ต่อไปซื่อสี่ ให้หนูทำสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ทำสี่เหลี่ยมด้านในสอง เส้นนะคะ จากนั้นก็ปิดให้เขานะคะ เส้นเหิงต่อไป อู่ห้า อู่ห้าก็คืออะไรคะ เส้นเหิง เส้นชู่ลากลงมาต่อไป เหิงเจ๋อนะคะ แล้วก็เหิงปิดท้ายให้เขาต่อไปลิ่ว เตียนเหิง แล้วก็อะไรคะ เตียนหน้านะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปชี ถีตวัดขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยชู่วานโกนะคะ ต่อไป ป้าแปด แปดอ่าเพีย หน้า ก็คือเส้นนี้จะไม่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 ชิดกันนะคะ เส้นเพียแล้วก็เส้นหน้า ต่อไปจิ๋ว เก้าจะเป็นเส้น เหิง อะไรคะ เหิงวานโกใช่ไหมเหิงเจ๋อวานโกก็ จากนั้นก็เส้นเพียนะคะ ต่อไปสือสิบ สิบจะเป็นตัว T คล้ายๆตัวอะไรคะ ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เหิงชู่ก็คือตัว T อ่ะ再说一遍นะคะ ทบทวนหนึ่งรอบ อะไรคะ อี หนึ่ง หนึ่งเส้น เออสอง สองเส้น ซานสาม สามเส้น ชื่อสี่นะคะ ให้หนูทำสี่เหลี่ยมแล้วก็ วาดตรงกลางแล้วก็ปิดให้เขาต่อไป อู่ห้าเหิงชู่ เหิงเจ๋อเหิง ต่อไปลิ่ว เตียนเหิง อะไรคะ เพีย เตียน ต่อไป ชี ฉีชู่วานโก ปา เพียหน้า จิ๋วก็จะเป็นเหิงเจ๋อวานโก แล้วก็เพีย จากนั้นสือ เหิงชู่นะคะ อันนี้เป็นการเขียนภาษาจีนนะคะ ตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ เราซื้อก็จะให้หนูฝึกเขียนนะคะ เราซื้อก็มีแบบฝึกหัดไปให้นะคะ ให้หนูเขียนตามเส้นนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ